ชั่วคราวโรงเรียน ขอชื่นชม ท่านคณะวิทยากรเข้ามา อบรมได้อยู่ที่บ้าน มา จากการกล่าวรายงานของ พระผู้ซึ่ง ได้โปรด อำนวยอวยพรประสงค์ที่ ได้วางรุ่นใหญ่ ท่านความรู้
รับการอบรม
เป็นสีเขียว สีแดงอ่าสีแปลว่าสีแดงอ่าสีเลือดหมูสีแดงกันนะครับ
นี่ก็คือ แบบที่หนึ่งนะครับ
คือประมาณนี้ประมาณผู้ใหญ่จะไม่ขยับ เป็นระยะเดียว
ให้มองนะครับ สนใจเราอยู่ตรงนี้ เอามือลงนะครับพร้อมกับสะบัดหน้ากลับนะครับ นิ่ง
นี่ท่านยืนแบบนี้ หมู่สามตามมาหมู่สี่ตามมา หมู่สามหมู่สี่ หมู่ที่สองถอยหลังไปเลยครับ หมู่ที่แต่ว่าระหว่างบุคคลก็ยังคงหนึ่ง ลูกสองตามเดิม ที่เรา
วิดีโอ
ตั้งแล้วก็โบก คำสั่งต่อไปนะครับ ก็เรียกว่า ต่อไปอีกวงกลมหนึ่งก็คือวงกลมที่มี
อันนี้บอกครั้งเดียวพอเนาะอ่านี่นะครับสำหรับค่าสัญญาณ ตอนสัญญาณที่หกตอน ตอนเช้า
ไม่ตรงเวลาอยู่ ไม่รู้จะอยู่คนไกล ฉันจะไปจะไปได้มา รถไฟจะไปได้มา ไม่ตรงเวลา วันคืนไม่นานเฝ้าคอยลูกเสือไทยตาแล้วเข้าแถวมาเล่าไป ได้ มีราคามากกว่าสิ่งใด ใช่ไหมคะ เอาได้ไหมคะคุณนี่ รองลงไป ต้องพักในทำเป็นบุญช่วยเหลือผู้ เหลือมีความยากลำบาก
ได้คนทุกคนย่อมมีเกียรติผู้ที่ได้รับเกียรติจะต้องยึดมั่นในคำสัญญาเราพูดอะไรเอาประชุมกลุ่มแค่หกนาทีผมเชื่อแน่ว่าคุณครูหลังที่น้องในหมู่นะครับได้แล้วแอบให้ มีหมู่ไหนแล้วได้หมดแล้วขอบคุณมากคุณครู ใครจะเอา ไหนที่ได้บาทสมมุตินะครับไม่ต้อง เร่งหน่อยครับเร่งหน่อย มีแรงช่วยแรง
ต่อสังคมตรงกลาง
ยอดเยี่ยมที่สุดเหลือเวลาอีก
ก็ วางตัวเหมาะสม
ยาความดันผมมี
ตรงข้างหน้าเลยค่ะ ผู้ใหญ่ไม่ได้ไหวเลย
เรียกไม่ได้นะครูเอ็มนะ อ๋อยังไม่รู้ยังไม่เป็นไงเราอย่าไปเถียงแล้วพวกนะครับไปหลุดลงมา เออ กดข้อเอาแล้วตอนนี้มีข้อสามมีข้อสอง เอามาทดสอบตรงไหนครับ ใครว่ากฎข้อที่สามยกข้อที่สามว่า ใครว่าใช่ครับ ช่วยผมหน่อยข้อเจ็ดมาแล้วครับซอยข้อที่หนึ่งข้อเจ็ดมาแล้วมีไหมพ่อไหนแม่ เอาแล้ว ข้อใครบอกข้อเจ็ดมาครับ ถูกไหมครับ ยอดเยี่ยมไม่รู้จะมีหน้าม้าหรือเปล่า ยิงนกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วกฎข้อนี้ ถูกนะคนนั้นเป็นอะไรเป็นนกหรือเป็นอะไรครับเพื่อนเพื่อน ยอดเยี่ยมขออีกสักหมู่นะครับต่อตนเองในเรื่อง ปรบมือให้หมู่นี้ครับก็หมู่สวย ลูกเสือด้วยก็บทดีทั่วปัตภีไม่และกำมยานขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
หน่อยนะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมนะครับเรามาดูกันตะกี้ เอาเลยครับเอาเลยครับจัดเลยครับ อย่าจริงอย่าจริง มีการจริงแล้วนะครับ
ทดสอบสมรรถนะ สมรรถนะ
เปี้ยงไอ้ได้ทาแป้ง
ได้เห็นนั้นเดี๋ยวนี้
เอาแป้งทาหน้าไม่โกรธกันนะ
รู้จักกันแล้วนะแต่จริงๆไม่ได้อยู่ในเกมนะจับข้อเท้าเหมือนยืนกระต่ายขาเดียวตกมือหลุด ล้ม ดีมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวตติยพรมาลาทองค่ะ ชื่อเล่นว่าเก๋ค่ะ สถานภาพสมรสค่ะ
ติวเตอร์เนี่ย
ฝั่งนี้โสดหมดแล้ว ผมโสดอ่าครับผมธีรภาพสุขตามครับเอ่อชื่อเล่นชื่อ คลิปน่ากลัวเหลือเกินนะครับรอรอวัน
ได้ทานด้วยนะครับ อ่า อ่าเมื่อลือนี้อีกชื่อหนึ่งนะครับก็ เป็นครูโรงเรียนสวรรค์รัตนาภิมุข
เกือบเป็นครู
สวัสดีค่ะ สารภาพโสดค่ะ
ผมพานุพงศ์จีน่าทองนะครับชื่อเล่นชื่อนุกนะครับ
เออจะจำไว้จะจำไว้
สวัสดีครับชื่อนายภูนายศรีเหรียญครับชื่อเล่นชื่อภูครับ
สวัสดีค่ะชื่อ
โสดและปากสั่นนะโสดและปากสั่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาจักรพัฒน์นะครับผมนายอุดมหลังเป็นศาสตร์นะครับจากมัธยม
มนัสชัยวรกุล เคยสมรสครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เรียนวัติกรนางสฤษดิ์ชื่อเล่นชื่อจ๋าสถานะโสดค่ะ สวัสดีค่ะ
ปันรัตนาภิมุขครับ
ครับผม
อยากรู้ว่าใหญ่จริงไหม
ผมครับแต่
ไอซีไอซี
ไอซีไอซีไอซียู
ปิยพรผู้กลางนะคะเป็นครูโรงเรียนสภาราชินีสอง
หาเองนะครับพูดนี่หาเองนะ
สวัสดีค่ะชื่อชอยมาจากโรงเรียนสภาราชินีสองค่ะสถานะ
นะลึกสถานะนะครับตอนนี้หัวใจ
แกแกไม่กล้าบ้านเลยครับจนป่านนี้เลยครับ
ครับสวัสดีบ้านนำภูราครับ สารภาพมีผู้ติด
นั่นแหละว่าจะบอกว่าแต่จุดนู่นนั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนู้นครับเชิญ เห็นไหมหมู่นี้ก็สมรสทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อานนท์เรือง
ก็ไปเอง แล้วจากตรูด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  พอตรูด ครับแล้วก็ไอ้พ้นเราก็มีคู่นะ อยู่ด้วยกันก็
เรืองนัดครับมาจากโรงเรียนมัธยม